ผลงานนี้ไม่ได้แสวงหาผลกำไร จะทำขึ้นเพื่อฝึกพากย์เท่านั้น โปรดใช้จักรยานในการชม ไปกันเลย
ไม่มีอะไรดีกว่า Twintail แล้วนะเฮ้ย
มัวเหม่ออะไรอยู่ยะ แบบสอบถามนะกรอกเสร็จหรือยัง
หนวกหูน่าจะทำเดี๋ยวนี้แหละ
ถ้างั้นช่วยส่งมาจากด้านหลังด้วยนะคะ
เฮ้ยอย่าละเออเออ เออเอออ่ะ เออ
อ่ะมีคนนึงไม่ได้เขียนชื่อมานะคะ
เฮ้ย ผมเองแหละครับสงสัยจะรีบไปหน่อย
มิสกะโชจิคุง อย่าสร้างชมรมเหรอ นี่มันอะไรกัน ชมรมทวินเทล
เฮ้ย
โอ้ ขี้โม้ว่ะแก
ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่แกนั่นมันแมวสองหัว
อีตาบ้า
君に問いたいその熱い情熱の信号。待って、違和感の理由、恋じゃまだ弱いな。100通りの好きな本はしてもなりたいのは only one。思わず成長してくこの髪は卒業。君がちゃんと振り向いてくれたらきっとそれが完成って理屈じゃないとかどこかで読んだ言葉より目いっぱい背伸びしたい初めての挑戦かもね。 Tell me why 君に問いたいその熱い情熱の進化。そう君が君である存在が語るミラクル。ねえもっと知りたいこの胸が高鳴る仕組み。もはや恋さえ凌駕しちゃう新しい革命の予感。今日も SOS 駆けつけてきてねヒーロー。
เอาละหยุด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 อย่าเพิ่งปิดคลิปเด็ดขาดเลยอ่ะสำหรับคนที่มีจุดประสงค์ที่จะสมัครเข้า BGN Fandub นะครับผม แน่นอนว่าทางเรายังเปิดรับอยู่สามารถสมัครได้ inbox เข้ามาในเพจได้เลย ตามนั้นไปละบาน